เล่าเรื่องเกษตรสวัสดีนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากเยียวยาประกันสังคมนะคะ โดยอัปเดตล่าสุดจากโฆษกสำนักงานประกันสังคม ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ไปเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube เล่าเรื่องเกษตรเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ล่าสุดนะคะสำหรับ 19 จังหวัดที่สมัครระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม ทางสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่าขณะนี้ อยู่ระหว่างการประมวลผลและดึงข้อมูลจากหน่วยงานบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ช้อปปี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ตู้บุญเติม ซึ่งจะประมวลผลแล้วเสร็จและทำการโอนเงินให้หลังวันที่ 15 กันยายนนะคะสำหรับ 19 จังหวัดที่สมัครวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม ที่ชำระผ่านช้อปปี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ตู้บุญเติมนะคะ ซึ่งมีปัญหาอยู่เช็คสิทธิ์ยังไม่ได้ยังไม่ขึ้นสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนนะคะ และประกันสังคมก็ออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าอยู่ระหว่างการ ประมวลผลถ้าแล้วเสร็จแล้วจะทำการโอนเงินหลังวันที่ 15 กันยายนนะคะ และสำหรับใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์เช็คสิทธิ์แล้วขึ้นสีแดงไม่ได้รับสิทธิ์ แนะนำให้ลองเช็คใหม่อีกรอบ จนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ เพราะจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก็คือการอัปเดตข้อมูลขึ้นไปบนเว็บไซต์เพื่อให้เราได้เช็คสิทธิ์กันนะคะ ข้อมูลของเราอาจจะยังมาไม่ถึง หรืออาจจะยังไม่อัปเดตนะคะ สำนักงานประกันสังคมอัปเดตสิทธิ์เยียวยาผู้ประกันตนล่าสุดวันที่ 8 กันยายน 2564 นะคะ และหากใครไม่ได้รับสิทธิ์สามารถดำเนินการทบทวนสิทธิ์ได้ถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะ ขยายเวลาไปจนถึง 31 ตุลาคมนะคะ